ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการเก็บคอนกันนะ เพราะว่ายังมีหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้เก็บคอนแล้วก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเก็บแบบไหนดีนะเก็บแบบทีมแบบคู่แบบเดี่ยว แต่ละแบบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับจะได้เลือก แบบเลือกเก็บ ตามที่เราถนัดนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะ เริ่มกันจากคอนทีมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ คอนทีมนะข้อดีคือ แต้มเนี่ยมันจะขึ้นเร็วนะ ช่วงต้นซีซั่นก็ประมาณ 2-3 วันก็จะขึ้นคอนละ ก็ ใครที่รีบนะครับก็เก็บคอนทีมจะเร็วที่สุดแล้วนะ สิ่งที่คุณต้องมีนะครับในการเก็บคอนทีมหนึ่งนะคือทีมครับคุณต้องมีทีมที่พร้อมจะเก็บแต้มเนี่ยไปกับคุณจนจบคอนเลยนะหรือถ้าไม่มีเนี่ยก็ให้หาคนสำรองไว้เยอะๆหน่อยนะ เผื่อว่าเวลาคนขาดปุ๊บก็จะได้ดึงมาช่วยกันนะครับเก็บต่อเรื่อยๆนะเพราะว่าถ้าคุณไม่มีทีมเนี่ยคุณก็ต้องหยุดเล่นไปแล้วก็ไปหาทีมก่อน แต่แต้มเนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดตามคุณนะมันก็ยังไหลเรื่อยๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็มีทีมไว้เยอะๆก็อุ่นใจกว่านะครับ ส่วนสิ่งที่2นะครับก็คือเวลา ถ้าคุณไม่มีเวลานะครับอย่าเก็บคอนทีมเลยนะเพราะว่าคนที่เก็บคอนทีมเนี่ยเขาจะเล่นกันแบบทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ถ้าคุณไม่มีเวลานะเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง กลับมาดูอีกทีเนี่ยแป๊บเดียวนะมันไปเอ็ดหลายดาวแล้วมันจะทำให้คุณท้อได้นะครับ ก็ถ้าไม่มีเวลาก็ตัดตัวเรื่องนี้ไปเลยนะครับสำหรับคอนทีม ข้อเสียของการเก็บคอนทีมนะครับก็คือแต้มมันจะไหลเร็วมากๆเลย ผมบอกเลยว่าแต้มนี่ไหลเร็วมากๆไหลเป็นน้ำเลยนะ ทำให้การรักษาอันดับนะครับรักษา top 500เนี่ยก่อน 7 โมงนะมันจะทำได้ยากมากเพราะว่าแต้มมันไหลเรื่อยๆเลยคุณต้องปล่อยอันดับเนี่ยช่วงดึกๆเลยนะครับ แล้วก็คอยดูเรื่อยๆว่าอันดับมันจะร่วงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่คอยดูนะแล้วแต้มมันร่วงไปก่อน 7 โมงคุณลงไป 501 อย่างเงี้ยคุณก็ต้องกลับมาเล่นแก้ตัวใหม่ นะครับมันจะเสียเวลา หรือถ้าคุณไม่มีเวลาอยากจะเล่นไปเรื่อยๆนะไปเก็บช่วงท้ายซีซั่นนะ แต้มจบอยู่ประมาณ10 ถึง 20 ดาวนะครับสำหรับคอนทีม ใครที่จะเก็บท้ายซีซั่นก็ต้องมีความอดทนเยอะหน่อยนะเพราะว่าแต้มมันขึ้นน้อยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นคอนคู่ คอนคู่เนี่ยสิ่งที่ต้องมีหลักๆก็คือทักษะการเอาตัวรอดนะครับจะไม่เหมือนกับคอนทีมนะ เพราะว่าการเก็บคอนคู่เนี่ยจะเน้นการแคมป์แล้วก็หาจุดเล่นมากกว่า เรียกได้ว่าเลือกจุดดีเนี่ยมีโอกาสรอดสูงมากกว่านะ เพราะว่า อย่างคอนทีมใช่ไหมเราก็ยังไปตีบ้านเขาได้เพราะว่าคนเราเยอะนะครับบางทีไปแบบเรามั่นใจในทีมเนี้ยไปตีบ้านมันก็มีตั้ง4คนคอยช่วยกันใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นคอนคู่ปุ๊บ คุณก็จะเหลือแค่2คนใช่ไหม ถ้าคุณจะไปตีบ้านใครสักคน คุณก็จะต้อง ขับรถเข้าไปซึ่งมีกันแค่2คนมีคนยิง1คนใช่ไหมคุณเป็นคนขับ แล้วคุณคิดว่าขับเข้าไปเนี่ย ถ้าคนยิงคุณโดนยิงร่วงไปเหลือแค่คุณคุณจะทำอะไรได้ครับทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาจะเน้นการแคมป์มากกว่านะครับหาจุดแล้วก็แคมป์นะรอท้ายวงแล้วก็กระดึบกระดึบเข้าไปนะ แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทีมเหมือนกันนะครับอย่าไปคิดว่า 2-1 จะไหวนะผมบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับช่วงท้าย ถ้าคุณขึ้นไปช่วงประมาณ top 5,000 นะครับหรือประมาณ คาว2นะช่วงต้นเกม ช่วงต้นซีซั่นนะครับ คนเขาจะเริ่มเล่นกันเป็นทีมนะครับแล้วก็รู้หน้าที่กันดีมากนะคนนึงล็อกคนนึงเล่นนะครับ ซึ่งคุณมาคนเดียวคุณแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคุณโผล่ไปยิงนี่คุณแตกแน่นอนนะ ก็ให้หาคนสำรองไว้สัก 2-3 คนก็จะดีนะครับ ส่วนแต้มก็ไม่ไหลเร็วมากเท่าไหร่นะถ้าไม่ค่อยมีเวลาก็เก็บเรื่อยๆได้อยู่ท้ายซีซั่นก็จบประมาณ8-10 ดาวนะครับ ส่วนคอนเดี่ยวนะครับอันนี้ก็จะเน้นการเอาตัวรอดเหมือนกันนะแต่จะเน้นวัดความคมจากระยะไกลนะครับ ไม่มีใครอยากขับรถเข้าไปชาร์จหรอกครับสำหรับคอนเดี่ยวนะขับเข้าไปก็เหมือนขับเข้าไปตายนะไม่ต่างอะไรจากเป้าเคลื่อนที่เพราะว่ามันไม่มีคนคอยช่วยยิงนะอย่างคอนคู่ก็ยังพอมีคนมาตีเราบ้างนะครับนานๆที แต่ว่าคอนเดี่ยวนี้แทบจะไม่มีเลยนะผมบอกเลยไม่มีใครอยากเข้าไปตีเลย นะ ก็จะเน้นการเอาตัวรอดนะครับแล้วก็การสเปรย์มากกว่า ส่วนแต้มนี่ก็ค่อนข้างจะไหลช้านะช่วงท้ายซีซั่นก็จบประมาณแค่5-7 ดาวแค่นั้นเองแต่ว่าข้อเสียของการเก็บคอนเดี่ยวนี่คือมันเหงาเหงามากนะครับ เหงาสุดๆไปเลยเพราะว่าพอคุณหาจุดแคมป์เสร็จเนี่ย คุณก็ไม่มีอะไรจะทำใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีใครมาตีบ้านคุณเลย คุณก็ต้องไปหาอะไรดูระหว่างรอวงนะครับถ้าคุณไม่มีสื่อบันเทิงนะอย่างเฟซ YouTube Twitch หรืออะไรก็ตามที่ ทำให้คุณฆ่าเวลาไประหว่างรอวงนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ยากมากๆนะ ถ้าคุณไม่ใช่คนขี้เหงาแล้วก็คุณก็เก็บคอนเดี่ยวถือว่าง่ายสุดแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีสื่อบันเทิงเลยไม่มีอะไรบันเทิงก็ให้เก็บคอนคู่ไปนะครับ แต่ถ้า อยากแบบบันเทิงสุดๆก็เก็บคอนทีมไปเลยนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆก็พอได้อยู่นะคอนทีม ก็จะจบประมาณช่วงกลางซีซั่นนะ ก็ใครถนัดแบบไหนก็ลองเลือกดูนะครับผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ใครที่อยากอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับอันไหนก็สามารถ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมอาจจะขาดอะไรไปนะ ก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมหวังว่าจะได้ ความรู้จากคลิปนี้ไปบ้างนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ